อ่ายิ่งยิ่งสุดคุ้มกันอีก แต่ไปอยู่ ห้าล้าน
เจ็ดสิบหกล้านปี
ห้าร้อยเจ็ดสิบหกล้านปี คุ้มไหม
คุ้ม
เออ
คุ้ม
เออนี่นะอ่าเราลอง ถ้าเราฟังวันผ่านเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าเราเนี่ยมีบุญมากนะ เราจะได้รูปกายใหม่ที่งดงามนะ คือเป็นชาวสวรรค์เนี่ย เป็นหนุ่มเป็นสาวเสมอเลย และทีเดียว หนุ่มทีเดียวสาวทีเดียว เออ อยู่บนสวรรค์นั่นนะ อายุสิบห้าสิบหก นี่นะจ๊ะ หนุ่มม้วนเดียวจบ ม้วนเดียวเลยยาวนานขนาดนี้เนี่ย ในเมืองมนุษย์เนี่ยเรามีช่วงจังหวะเป็นหนุ่มเป็นสาวแค่ไม่กี่ปี แล้วแล้ว อ่า เราก็ ถูก ช่วงชิงความหนุ่มสาวความแข็งแรงไปเลยจากตัวของเรานี่นะ แต่ตรงนั้นไม่ใช่เลย เราจะอยู่ยาวนานถึงขนาดนั้น นี่ไม่ได้พูดถึงวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์นะจ๊ะ พูดถึงปกติธรรมดาของชาวสวรรค์ชั้นนี้ ตั้งแต่เขต นอกสุดเลยขอบขอบของสวรรค์ชั้นดุสิต แล้วก็ไล่มาในเขตของ อนิยตโพธิสัตว์และก็เขตนิยตโพธิสัตว์ และเขตของ พระอริยเจ้า นี่นะจ๊ะ นี่ไง คือท่านต้องหมดกำลังบุญแล้วลงมาหรืออธิษฐานจิตลงมา สร้างบารมีอย่างนี้นะจ๊ะ แต่ถ้าวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์นี่ เรามีภารกิจต้องทำนะ แล้วก็ จะเราจะลงเกิดยากนะ ไม่ใช่ง่ายเลยนะต้องมีภารกิจ ภารกิจที่จะลงมา ตามพระเดชคุณหลวงปู่มาเนี่ย ที่เป็น ส่วนหนึ่งในการ ปราบมารของท่านแหละ เนี่ยเราจะลงมาตอนช่วงนั้น เพื่อมายึดครองกายมนุษย์หยาบ ที่จะเป็นปราบมารนี่นะ นี่ครูไม่ใหญ่ก็ทรงจำมานะมาเล่าให้ฟังนะจะถือสาครูไม่ใหญ่ถือสาไหม
ไม่
ถ้าถือสาจะได้ไม่ต้องฟังต่อ อืม
ถือความ
ละอ้าว <laughs> นี่นะ จะลงมานี่ไม่ใช่ง่ายนะพญามารกลัวมาก ถ้าเป็น เออถ้าไม่ได้อยู่วงวิเศษรีบลงไปเลยอ่า แล้วก็บังคับตามแต่นี่ไม่ใช่นะ อืมก็จะลงมานี่ไม่ใช่เลย ยาก จะต้องได้รับคำสั่งเออนี่ จากใครก็ไม่ทราบ
นะ
อืม <laughs> หรือไม่ทราบก็ไม่บอกนี่นะ
อ่า
อ้าวเดี๋ยวจะกลัวกลัวจะรู้เนี่ย นี่
อยาก
<laughs> มันเอาเรื่องทีเดียวนะ เอาเป็นว่าเมื่อ ถึงตอนนั้นนะ ทุกคนเนี่ยจะนั่งมาที่ ไปอยู่วันนั้นนะ ก็ไม่ค่อยได้ ไปสนุกสนานบุญบันเทิงแบบชาวสวรรค์ก็ทั่วๆไปนะก็จะมีโต๊ะเตะก็มีบ้างนะตอนช่วงแรกๆนะในขึ้นใหม่ไปเพื่อจะให้คุ้นกับสังคมของชาวสวรรค์นั่นนะ อ่าไปชมสวนชมนู่นชมนี่อะไรต่างๆ แป๊บเดียวโดนตามตัวกันแล้วเออนี่ นี่นะ คล้ายๆกับว่าเปลี่ยนที่ทำงาน จากเมืองมนุษย์ไปสู่เทวโลกนั้น นี่นะ ก็มาเพื่อการนี้นะไม่ใช่เพื่อการอื่นเลย ก็ไปทำงานแต่ตอนนั้นทำก็ทำหยุดทำนิ่งเลย นี่อย่างที่หลวงพ่อ พระครู สมุทรกวีท่านบอกหยุดหยุดอะไรเนี่ยไปอยู่บนนั้นก็ต้องไปหยุดกันอีก
ครับผม
นี่จ้ะ อืม เวลามาเนี่ยมาเป็นทีมเลยนะ มันจะมีช่วงแวบหนึ่งที่จะลงมาเนี่ย จะชิงช่วงช่วงชิงกัน ของ อืมผู้ที่ก็จะส่งลงมากับพญามารเนี่ยนะ
โอ้
อืมที่อยู่ในนิพพานลับทั้งลับทั้งเปิดเผย นี่ ลับๆนั่นไปจะไปทำความผิด ทำความดี ที่ละเอียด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 ขึ้นไปเรื่อยๆซ่อนก็อยู่ข้างในนะ แล้วก็ส่งมาทีปุ๊บเลยเลย มาทีเยอะเลยแต่ละคนก็จะทราบด้วยตัวเองนะ เพราะคำสั่งนี้จะถูกส่งผ่านศูนย์กลางกาย อ่าฐานที่เจ็ด นี่ ของเทพบุตรเทพธิดา วงบุญพิเศษเขตบริษัท นิ่ง จะแตกต่างจากของ ท่านนิยตะโพธิสัตว์นะที่จะลงมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย นั่นต้องบารมีเต็มเปี่ยมและเทวดา อ่าพรหมแรงด่างไปอาราธนามา อย่างนี้นะจ๊ะ ถึงจะลงมาแล้วก็ท่านก็ พิจารณาอะไรต่างๆ มหาปัญจวิโลกนะ ห้าอย่าง ถึงเวลาที่จะได้บรรจุตำแหน่งเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถึงคราวควร แล้วก็จุติเวลาจะลงมาเกิดท่านก็นั่งสมาธิ แล้วก็อธิษฐานจิตแวบลงมา นี่ เข้าสู่ ครรภ์พระมารดาในตระกูลที่โลกยกย่อง ในโลกยุคนั้นว่าตระกูลไหนสูงสุด ที่มนุษย์เทิดทูนเคารพบูชา ก็จะลงสู่ ตระกูลนั้น และที่จริงที่ลงมาเกิดของหมู่คณะเรานี่ ต้องลงมาเกิดแล้วรวยนะ ต้องมีอุปกรณ์ในการสร้างบารมีที่สมบูรณ์ แต่ก็นั่นแหละมารนั่นไม่ใช่หมู
อ่า
และก็อีกอย่างมันก็ไม่ใช่แมวด้วยเออแต่ว่ามารมันก็คือมาร
อ่า ครับ
นี่นะอ่าแปลว่า มันเป็นคู่ต่อสู้กันนี่ไง เนี่ยตามที่ หลวงพ่อพระครูสมุทรกวีท่านเล่าฟังแล้วพระมหาเถระหลายรูปเล่าฟังนะ ครูไม่อยากทรงจำแล้วก็เอามาปฏิปต่อมาเล่าสู่กันฟังเนี่ย
ครั
นี่นะ
บ
พอต่อทนฟังกันไหวไหม
โอ้
ฮะ ฮะ
ยากกว่า
นี่นะ
ครับ
จะต้องมาเกิดในตระกูลที่ดีเนี่ย แล้วก็จะต้องมีทั้งรูปสมบัติ ที่งดงามแข็งแรงจะได้เหมาะสมที่จะเป็นฐานทัพหยาบ นี่ไงจะได้รองรับ อืม นี่เนาะ ของผู้ที่ส่งเรามาเนี่ยซ้อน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  ต้องมีทรัพย์สมบัติด้วย รอท่าเรานะ ไม่ใช่อ่ะมัวต้องมานั่ง ทำมาหากินทำมาค้าขายหรือจะทำอะไรดีเออนี่คิดไม่ออก นี่นะ จะต้องมีความพร้อมเพราะมาเพื่อการนี้เนี่ย แล้วก็ต้องมีคุณสมบัติฉลาดเขาบอกว่ารอหลวงปู่มาทันทีเลยเออ ไม่ต้องคิดนาน คือจะคิดเองเนี่ยเออบุญเราต้องทำ ไม่ใช่เอ๊ะทำไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะทำไมทำบ่อยทำถี่อะไรอย่างงี้เนี่ย มันจะไม่มีอย่างงี้นะ จะคิดเองแหละ คิดทำก่อนแต่ว่าจะไม่คิดดูก่อน คิดออกเองเลยบุญในตัวจะสอนนะ นี่แล้วก็จะมีบริวารสมมีอะไรทุกอย่างเป็นอุปกรณ์การสร้างบริวารพร้อม ลงมาก็มาแน่นโอ้โห พอได้ช่องแวบมาเขาก็แวบมาตามเหมือนกันนี่นะ ตอนแรกก็มาเป็นทีมเลยนะ เยอะแยะ แต่ก็ลงมาทีเดียวตุ้มกระจายกันไปหมดเลย โอ้ กระจายกระจาย ตุ้มยังไงเออ ก็ไม่บอกอีกเหมือนกัน
อ้าว
อืม กลัวจะรู้เนี่ย เดี๋ยวรู้อ่ะรู้เธอเห็นประโยชน์อันใด
จะได้มาหล่อหลวงปู่ในวันพรุ่งนี้เยอะ
ก็เราก็มากันอยู่แล้วเออ
ๆคนที่ยังไม่ได้มา
นี่เนาะ
จะได้มา
เออนี่
รักษาใจใสๆ
อืม ก็ต้องมากันอย่างนั้นนะแล้วแต่ละคนที่ลงมานี่นะ อืม เออ ยังยังไม่เอาไม่เอา ไม่เอาเอาเอานี้ก่อนนี้ก่อนเนี่ย
สิบ
เอาถึงไหนละถึงไหนละ
ทุกคนนี่นะ ทุกคนนี่นะ
หืม กระจาย กระจายนะ ก็เลยต้องไปเกิดที่นู่นที่นี่ เห็นยอดแหลมๆนี่ก็ยอดปราสาทนี่ไง ตกลงมาเอากลายเป็นกองฟาง นี่นะ โอ้ก็ต้อง ทำมาหากินทำมาค้าขาย แต่ก็กลับมารวมกันได้นะ เพราะแต่ละคนนี่นะ อืม
ไง
อืม <laughs> อยากฟังจริงๆเหรอเออ แต่ละคนเนี่ยแต่ละคนนี่นะ มีผู้เลี้ยงผู้รักษามานะ ที่จะรักษาเนี่ย ให้เรามารวมกันเนี่ย
สา
อืม ผู้เลี้ยงผู้รักษาคือใคร เอ
เออ
อ เราอยู่ตรงไหนยังไงเนี่ยอ่านี่เนาะ นั่นนี่แล้วหน้าตาเป็นไงเออ เนี่ย กลัวจะรู้เนี่ย
ได้โปรด
ฮะ <laughs> นี่นะ อืมเยอะแยะเลย เอองั้นสู้กับพญามารก็ไม่ได้หรอกเออ แล้วพระเดชคุณหลวงปู่ก็ต้อง เสียบุญไปเลยนะไปตามมาเนี่ยเพราะบุญนั้นนั้นจะสู้กับบาปได้ บาปนี่นะ เราจะไปเอาไม้ก็ไปสู้กับมันนี่นะ ไม่ได้ จะเอาปืนใหญ่ไปยิงสู้ไม่ได้ ต้องบุญอย่างเดียว อกุศลธรรมาจะต้องสู้กันด้วยกุศลธรรมาเออนี่ไม่ใช่ อธรรมดำหรือการอธรรมจะต้องสู้ด้วยสุขธรรมคือธรรมอันขาว อันบริสุทธิ์ ไอ้ตอนนั้นเรายังโนเนะเรายังไม่รู้เรื่องเนี่ย มันคืออะไรก็ไม่รู้เราก็ยังไปตักต่อยไหนนะ พระเดชพระคุณท่าน รู้แล้วเห็นแล้วรู้แจ้งเห็นแจ้งตลอด ท่านก็สั่งตามกันเลยนะ เนี่ยตามมา สั่งตามมาเลยนี่ สังกเสียบุญไปด้วยสู้กับพญามาร แล้วก็ไปแก้ไขผู้เลี้ยงผู้รักษานี่เนี่ย ให้สะอาด แล้วก็สั่งผู้เลี้ยงผู้รักษาดูแล ผู้เลี้ยงผู้รักษานั้นไม่ใช่มีคนหนึ่งก็มีหนึ่งไม่ใช่นะ
อ๋อ
องค์รักองครักษ์พิทักษ์นักรบกองทัพธรรมเนี่ย
อ๋อ
ไม่ธรรมดาหรอก
อ๋อ
นี่พูดไปเดี๋ยวก็เนาะ
รู้ รู้ครับอยากรู้ครับ
เนี่ย หยุดเป็นตัวสำเร็จไง ไปหยุดให้ได้ซะก่อน นี่นะ นี่ เห็นไหม อ้าว นี่ <laughs> เยอะกันแล้วกันแหละ <laughs> นี่นะ อ่าก็จะเอามารวมกันได้นะไม่ใช่ธรรมดานะ โอ้เรื่องมันซับซ้อน เยอะแยะไปหมด ที่พูดอย่างนี้เพื่อให้เราได้รู้จักหลวงปู่เพิ่มขึ้น
สา
อ่าเพราะเรื่องนี้เนี่ยหลวงปู่ท่านถ่ายทอดมา โดยเริ่มต้นจากหยุดเนี่ยเป็นตัวสำเร็จท่านหยุดใจได้ พอหยุดใจได้ความสว่างเกิด ท่านมองผ่านความสว่างไปก็เห็นภาพ เห็นแจ้งพอเห็นแจ้งก็รู้แจ้ง รู้แจ้งก็แทงตลอดเลยในเรื่องราวต่างๆ สิ่งที่เป็นความลับของชีวิตก็ถูกเปิดเผยกันไปเลย นี่นะ นี่ไม่ทำไม่ใช่เรื่องธรรมดาเรากำลังจะหลอกใครเนี่ยรู้หรือเปล่า เออ
อยากรู้เพิ่มขึ้นครับ
นี่นะ มันเกี่ยวกับตัวของเราเลยนะ เนี่ย เอาถึงไหนแล้วลืมไปเลย
มาเยอะเลยครับมาเยอะเลยครับ
หืม
ผู้เลี้ยงเยอะเลยครับ
เยอะจ้า ผู้เลี้ยงผู้รักษานี่นะไม่ใช่เทวดานะ ไม่ใช่พรหม ไม่ใช่อรูปพรหม แต่ นี่นะเป็นผู้เลี้ยงผู้รักษาเออ นี่นะ โอ้ เดี๋ยวเราฟังอานุภาพหลวงปู่ไปก่อน อันเดี๋ยวจะมาใหม่ นี่นะอานุภาพนี่เนาะ นี่นะนี่นี่นี่นะนี่นะ นี่อานุภาพเนาะ อานุภาพหลวงปู่นี่ก่อนแล้วก็ต่อด้วยนี่นะ ต่อด้วยต่อด้วยอืม
ต่อครับต่อครับ
ต่อเลยจ้ะ
ต่ออีก
เยอะจ้า มาเยอะไม่ได้ มันต้องเยอะน่ะ ขนาดเยอะเองเป็นอย่างนี้เลย อือ เออ น่าเยอะๆอย่างนี้เลยเนี่ย อืม แล้วเขาอยู่ตรงไหนเมื่อ เขาไม่ใช่เทวดาไม่ใช่พรหมไม่ใช่อรูปพรหมแล้วเขาเป็นใคร เขาเป็นผู้เลี้ยงผู้รักษา
เออ
เออนี่นะ อยู่ตรงหยุดนั่นแหละ อืมอยู่ตรงหยุด จุดที่หยุดนิ่งอะนะอยู่ตรงนั้นนะ จะมีภพภูมิ เราเนี่ยต้องรู้จักผู้เลี้ยงผู้รักษาของเรานะ เวลาเราขี้เกียจทำบุญเนี่ยขี้เกียจนั่งสมาธิ หรือไปโตเตนะ เราต้องสงสารผู้เลี้ยงผู้รักษาบ้าง เขาดูแลเรา เพราะเขาก็ถูกสั่งมาดูแลงั้นนะ ไม่ได้เข้าทรงนะ
ครับ ครับ
เป็นภารกิจนะ คือถ้าเขาดูแลกายมนุษย์หยาบไม่ดี มีปัญหาเหมือนกัน
โอ้
เออ เรื่องมันซับซ้อนที่แบบนี่มัน มัน มีปัญหาก็คือเอาอีกแล้ว <laughs> พวกนี้ดิ อาจจะแนะวิธีให้นะหลวงปู่ท่านแนะว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จ แล้วเราจะไปดูได้ด้วยตัวของเราเอง เราเนี่ยอย่าเพิ่งตายฟรี ต้องรู้จักผู้เลี้ยงผู้รักษาเราก่อน มีลักษณะเป็นอย่างไรอยู่ที่ตรงไหนเนี่ย แล้วเขามีภารกิจอะไรอย่างไร แล้วทำไมเราควรจะต้องสงสารเขาล่ะ อืม ถ้าเขาดูแลไม่ดีเขาจะมีปัญหาอะไร นี่สิ่งนี้ค้างคาใจแต่คำตอบอยู่ตรงหยุดกันนิ่งนี่แหละ มันก็จะไปเห็นเป็นเรื่องเป็นราวอย่างนี้นะ นี่ทรงจำจากหลวงปู่คุณยายคนนู้นคนนี้เล่าฟังกันมาเล่าต่อนะ
สา
ไม่เกี่ยวคุณไม่ใหญ่นะไม่เกี่ยวนะอย่าเพิ่งมาอัดกันนะ นี่นะ
ครับ
คือพวกไม่เห็นมักมีปัญหานะ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้เนาะ เพราะในบนสวรรค์นี่น่าอยู่มากเลย <laughs> มันโอ้แค่วันเดียวก็เหลือเฟือนะ แต่ถ้าห้าล้านกว่าวันนะห้าห้าเท่าไหร่
ห้าล้านห้าร้อยเจ็ดสิบหกล้าน
ห้าร้อยเจ็ดสิบหกล้านปีมนุษย์นี่ ดีเนาะ ตรงนั้นนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่เปิดโอกาสให้ไป ทำนู่นทำนี่ก็ไม่ใช่นะ มันก็ปกติของชาวสวรรค์แต่ว่าต่างกันที่ว่า จะไปถึงนั้นมันก็ไม่ค่อยมีอารมณ์ไป ชมสวนชมนู่นชมนี่ จะมีอารมณ์และความรู้สึกที่แตกต่างจากชาวสวรรค์ทั่วไป คือจะมุ่งมา ทำมาธิ ที่วิมานของมหาสมณะเทวบุตร เพื่อที่จะสะสางท่าธรรมของตัวเองเพราะตั้งก่อนเรามาเกิดตั้งใจดีนะรู้หน้าที่ดีดี เรามาเกิดเราต้องมันงี้งี้งี้อืม พอลงมาวิตายลืมไป <laughs> เออพวกก็ลืมไปเงี้ยนะ <laughs> ไอ้ที่ลืมเนี่ยนะก็เพราะเขาทำให้ลืม ที่ เอาอวิชชานำมาบดบังไว้ไง มันมาพร้อมกับการเกิดเกิดมาปั๊บเสียบเลย
โอ้
เสียบโดยการสอด สอดมาในไส้ ไส้กลางกายของเราแหละเออตรงนั้นนะ แล้วก็อยู่ลับๆลึกๆเราเราไม่รู้ตัวเลย แล้วก็คอยสอนเราเนี่ย ผ่านระบบความคิดคำพูดการทำว่า อืมพรุ่งนี้อย่ามาเลย อย่ามาหล่อหลวงปู่อะไรเงี้ยอย่างนั้นอย่างนี้ไปนู่นดีกว่าอ่าเขาก็จะตรึงเราจะไปติดกะโหลกกะลาอะไรเงี้ย ไปนู่นเถอะอะไรเงี้ยเนี่ย เนี่ย แต่กายมนุษย์ไม่รู้เรื่องเลย แต่ว่ามันมีอยู่สองสิ่งที่สู้อยู่ภายใน นี่นะ ที่จริงมันมีอยู่สามสิ่งแต่สู้นี่จริงอยู่สองสิ่งอีกสิ่งนั้นเฉยๆเพราะสรรพสัตว์และสรรพสิ่งจะต้องเกิดขึ้นด้วยธรรมสามประการนั่นแหละ ธรรมที่เป็นกุศลธรรมที่เป็นอกุศลแล้วก็ธรรมที่เป็นกลางๆไม่ว่าคนสัตว์สิ่งของต้นหมากรากไม้ก็จะมีอย่างนี้ แล้วเขาก็จะบังคับอยู่ข้างในอย่างที่เราไม่รู้ตัว ตอนจะมาเกิดใหม่นี่เวลาชุมนุมกันนี่นะประชุมกันก่อน ทุกคนจะ ตั้งใจแน่วแน่เนี่ยดีมากแต่ว่าลงมาแล้วมันลืม เพราะเขาเอามาบดบังนี่แหละ นี่นะ แล้วก็ตรึงไปติดกะโหลกกะลาดังกล่าวก็จะตามกลับมาได้ยังไง หลวงพระเดชพระหลวงปู่ท่านตั้งใจก็เสียบุญเสียบารมีมา มากผู้เลี้ยงผู้รักษาก็เสียบุญเสียบารมี มาก ที่จะดึงเอากลับเข้ามา มาแล้วหน่อยให้มาถึงแล้วยังไปอีก นี่นะเออยังไปโตเตนู่นนี่ อีกเยอะแยะเลยเนี่ย แล้วก็มาแล้วก็แบ่งหน้าที่กันลงมานะ ชุดนี้มีธาตุธรรม อย่างนี้ ต้องเข้าไปสู่ภายใน เป็นนักรบภายใน ชุดนี้เป็นนักรบภายนอกต้องเผยแผ่ขยายความรู้ ให้มวลมนุษยชาติรู้ว่าในตัวเนี่ยมี พระธรรมกายพระรัตนตรัยอยู่ในตัวเป็นฝ่ายเผยแผ่ ทีนี้ การขยายงานเผยแผ่เนี่ยมันต้องมีทีมมีทุนมีที่ เพราะฉะนั้นก็ ทีมที่ขยายก็ดีทีมที่ จะเข้าไปสู่ภายในทำวิชาสู้รบปรบมือพยาบาลก็ดีเนี่ย ไม่ได้ทำมาหากิน เพราะจะมีทีมหนึ่งทำหน้าที่ไปหาทรัพย์มา นี่เขาเรียกกองเสบียง นี่นะ นี่ไง พอมีคนมามันก็จะต้องสร้างที่รองรับคนก็จะมีฝ่ายปฏิสังขรณ์ คอยดูแล ก่อสร้างซ่อมแซมอะไรต่างๆดูแลต่างๆสี่ทีมนี่แหละสี่หน้าที่นี่แหละ ที่ประกอบเข้าเป็นขบวนของกองทัพธรรม ที่จะสู้รบปรบมือพญามารข้าศึกที่แท้จริงของมวลมนุษยชาติซึ่งอยู่ต้องผ่านภายในตัวของเรา ไม่ใช่ถืออาวุธไปรบกันข้างนอกนั่นนะ การสู้รบภายในกับศัตรูที่แท้จริงเนี่ยไม่มีการสูญเสีย ไม่มีเสียน้ำตาไม่มีการพลัดพราก นี่นะจ๊ะไม่มีการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ และการสู้รบกับข้าศึกที่แท้จริงภายในของตัวเรานั้นสู้โดยพื้นฐานอารมณ์ดี อารมณ์สบาย พื้นฐานมีความสุข ซึ่งแตกต่างจากการรบภายนอกต้องใช้อาวุธยุทโธปกรณ์กันเนี่ย เวลาไปรบทีนี่พอคิดจะรบก็แก่ไปหน่อยนะ ทั้งเครียด เอ็นเข่งนะ นี่นะ แล้วว่าอยู่บนพื้นฐานของอารมณ์ร้าย อารมณ์ร้อนอย่างนั้นเนี่ย จะต้องทำให้เขาพินาศต้องงั้นต้องงี้ต่างๆนี่ไม่เลย นี่เข้าไปสู่ภายในเนี่ยต้องพื้นฐานด้วยอารมณ์ดีอารมณ์สบาย กุศลธรรมาธรรมที่เป็นกุศลเนี่ย พระเดชพระหลวงปู่ท่านเรียกว่า ฝ่ายบุญภาคปราบล้วน นี่นะ ถึงจะแบ่งเป็นสองภารกิจคือภาคโปรดกับภาคปราบ แต่อยู่ในฝ่ายกุศลธรรมธรรมที่เป็นกุศลตามทันว่าจะเนี่ย
ทาน
มีจำนวนมากนะเยอะพอๆกันแหละ กับ ฝ่าย ถูกปราบภาคถูกปราบที่เรียกว่าอกุศลธรรมานั้น มันจะสู้กันตั้งแต่ข้างใน เพราะฉะนั้นที่ มนุษย์นี่มันรบกันเองนะ แต่ไม่ได้ไปรบกับข้าศึกที่แท้จริง มนุษย์นี่รบกันเองเนี่ยเพราะแต่ละคนก็ไม่รู้ ก่อนมาเกิดมาจากไหนมาทำไมแล้วตายแล้วจะไปไหนอะไรคือเป้าหมายของชีวิต ไม่รู้เลยเนี่ย แล้วตอน ลงใหม่ๆนี่นะแผ่นดินนี่เป็นแผ่นเดียวกันนะ ไม่มีคำว่าอนันตจักรวาลนะ มีแค่เอกจักรวาลเออผืนเดียว นี่นะ แล้วก็ การมนุษย์หยาบเราไม่ได้แตกต่างกันอย่างนี้นะ อืม เออเหมือนกันเลยเออเดี๋ยวมันจะเยอะไปเดี๋ยวพรุ่งนี้นะ นี่นะ พรุ่งนี้เราจะมีรูปเด็กหลวงปู่ดิ
สา
เออ นี่ไงสวยไหม
สวยอย่างหู
นี่นี่นี่ไง เออไปพรุ่งนี้ไง
โอ้
รวยเร็วรวยเร็วนี่ไงเราจะได้
รวย
อย่างนี้นะไว้เออเนี่ยไว้ยกนี่นะพรุ่งนี้เราจะได้กันหมดเลยนี่
สา
นี่นี่นี่นะ นี่เอาไปไว้บูชาที่บ้าน จะได้ไปเชื่อมสายบุญกับท่าน อย่างนี้ไง พอเรานึกถึงท่านปุ๊บใจเราก็จะไปจรดที่ท่าน แล้วท่านก็ มีวิธีการนั่นแหละที่จะแก้ไข นี่นะ พรุ่งนี้เรามารับกันนะ นี่รูปหลวงปู่เรามารับไปบูชาที่บ้านกันเนี่ย ฟรีจ้า
สาธุ
ชอบไหม
ชอบ
ฟรีจ้า
สาธุ
อ่า พอไปบูชาท่านนี่นะรวยเด้อ
สา
เออนี่นี่นี่จ้ะ นี่ไม่ธรรมดาหรอก นี่นะ แล้วแต่เดิมมนุษย์นี่นะ เอาเอาอีกนิดเองนี่
น้อยน้อย
<laughs> ไม่ได้มีภาษาแตกต่างอันนี้นะ นี่ รูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรหรอกนะ แต่อะไรทำให้แตกต่าง แล้วทำทำไมถึงจะต้องทำให้แตกต่างนะทำไปทำไมเนี่ย เออ ก็เพื่อที่ จะได้คุยกันไม่รู้เรื่องไงเออนี่นะ การคุยกันไม่รู้เรื่องนี่มีปัญหานะเออแค่ประโยคไอ้คุณที่พูดไม่รู้เรื่องไงอ้าว <laughs> นี่นะ อ่าแค่ภาษาเดียวกันยังพูดกันไม่น่าเชื่อนะ เราลองคิดไปสิเดี๋ยว แต่เดิมเนี่ยไม่ได้มี มี มีเชื้อชาติศาสนาเผ่าพันธุ์ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีที่แตกต่างกันนะไม่นะ มันเหมือนกันเหมือนกัน แต่เขานั่นแหละ ทำให้แตกต่าง นี่ เขาเรียกว่าทำไมต้องทำให้แตกต่าง Divide and Rule แบ่งแยกและปกครองไงอ้าวไม่ให้รวมกันนี่ไง เดี๋ยวมันจะเยอะไป เดี๋ยวเรานี่นี่นี่นะอย่าลืมเอามหาสุวรรณนิธิที่รับไปเนี่ยเอากลับมาหล่อวันพรุ่งนี้ด้วยนะ รูปร่างไงจ๊ะมหาสุวรรณนิธิ
กลมกลม
อ่า อืมเพื่อจะดูมีใครบอกเป็นเหลี่ยมๆมั่ง นี่นะ เราไปอธิษฐานจิตหรือเปล่าจ๊ะ
อธิษฐาน
พรุ่งนี้ต้องนำมานะจ๊ะ ถ้าใครไม่นำมาแล้วก็ถ้าจะมารับอีกก็ต้อง
หนึ่งกอง
หนึ่งกองนี่ ต้องสร้างกุศลเพิ่มขึ้นเขาเรียกกุศลวิวัฒน์นะ เพื่อจะได้ ป้องกันความแก้ไขความไม่จำของเรานี่นะมันก็ไม่ใช่ลืมแต่มันไม่จำ <laughs> เราก็จะได้เอามานะอืม เดี๋ยวเราจะได้ มาทบทวนประวัติของพระเดชคุณหลวงปู่ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายกันแจ้
สา
ฝันในฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย